โอเคครับ อ้าว Coffee Stain Studio Presents Goat Simulator นะครับผม ก็ที่ผมทำ Goat Simulator นี้ เพราะเนื่องจากผมทำฉลองช่องผมหมดครบสามหมื่นวิว ในวันที่ เก้า เก้าธันวาคม ห้าสิบเจ็ด นะครับ โอเค งั้นเรามาเล่นกันเลยครับ แล้วก็ต้องขอแป๊บนึง
พอแหละ
โจ๊กโซคูโอเคครับ ขั้นแรกครับเราก็จะมาเล่น
กินโจ๊กโซคูแสนอร่อย
เราก็ใช้เจ้าธรรมดาครับ โอเค เราก็สามารถทำ slow motion เพื่อให้มันวิ่งช้าลงได้นะครับ โอ้วีปากา ชีกานา โจ๊กโซคร
แสนอร่อย
ูเย่เย่เย่ ไปตายในนรกซะเหอะ โอเคครับ งั้นเราเข้าไปที่ปราสาทกันนะครับ เข้าไปที่กัดปราสาทครับ
เย่ได้เข้าภาษาโจ๊กโซคูแสนอร่อย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันด้วยกับโจ๊กโซคูปึ้ง
<laughs>
นี่ครับ ก็จะได้เข้าที่ปราสาทนะครับผม เราก็จะได้ กระโดดไปครับ ปูม อ้ายฉันจะถูกเผาแล้ว ทำไมเจ้าต้องเผาฉันด้วย
กกนกางเกงในใ ครใส่มาโรงเรียนก็โดนฉี่
Go for the God Throne แพ้เป่าแพ้เผา to summon present นะครับ
Achievement Achievement ผ่านหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ นี่ครับเจกดควีนกดเป่าขึ้นมาครับระเบิด ตูม
เอออีวิวครับผมชอบอีวิว
ออกมา งั้นนี่คือ Evil Goat นะครับ ตัวที่เราต้องเก็บ ตัวพวกนี้จะ unlock นะครับ แต่สามตัวนี้ต้องไปหาเองนะครับ Queen Goat Queen ได้จากการที่ไปเมื่อกี้นี้นะครับ โอเค เรามาใช้ Feather Goat ดีกว่า Feather Goat เฮ้ย ซูมหน่อย ขยายหน่อย Feather Goat ได้จากการที่เราสะสมแพะทองคำครบสิบอันนะครับ มันจะได้เจ้านี่นะครับ โอเค ปิ้ว เราไปทำความสนุกกับ เก อายุ นี่ครับสติงครับ
Flappy Goat ครับ
บูม อายุ อัตโต
เออกาเกาโจ๊กเช็คขันขันมันต้องเกาพร้อมกับกินโจ๊กโซคูแสนอร่อย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันด้วยกับโซโจกโซคู
<laughs> แล้วชื่อโจ๊ก
โอเค นี่ครับคือจุดที่เราต้องมาเล่นนะครับ ใช้
เออแล้วเรื่อง Flappy Goat ล่ะ
ทอโกดดีกว่าครับ
Flappy Goat
ไม่ไม่ผมไม่เล่น ไม่ได้เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงกงครับไฟไฟครับ
Flappy Goat กับโจ๊กโซคูแสนอร่อย
get them out of the ring ครับ ตัวไหน out of the ring ครับ ตัวแพะดิ
อ๋อเล่นเซลด้าไงเล่นเซลด้าแล้วก็ได้เป็นลิง
ตัว ทุยอะไรกัน
เล่นเซลดาไงแล้วก็ได้เป็นลิง
ปู ปู
แล้วจากนั้นก็ไปช่วยไฮรู
ไม่อยากเล่นละ ไม่อยากเล่นและถอยไปดีกว่า ออกจากการต่อสู้ <laughs> ออกจากการต่อสู้ โอเคครับ เราไม่ใช้ Feather Ghost ในการเล่น
ไปข้ามไปข้ามไปที่ โรงเรียนโรงเรียนบ้าบอคอแตกเลยสิ ไปเล่น Flappy Goat
เราจะไปเล่น Flappy Goat กันนะครับ ซึ่งเป็นเกมพิเศษของมันนะครับ
แฟบนึกก็ Flappy Buffalo
โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปหา Flappy Goat นะครับ เราก็ต้องมา ตรงนี้ซะก่อนนะครับ ตรงสตริงนะครับ ทำกลางคนวิ่ง จะเป็น Goat Queen ซะเลยนะครับ แล้วก็ไปนี่คือไอเวทนะครับ เราก็ต้องอันนี้ Flappy Goat จะอยู่เฉพาะไอเวทนะครับ จุดนี้ Flappy Goat นะครับ ปุ่มปุ่มเหมือน Flappy Bird นะครับ แค่ว่าเกมนี้ยากกว่าเยอะ จอก็เล็ก อู้หัว
ขอเล่นหน่อยได้ไหม
ทำได้ห้าคะแนน ไอสกอร์ผมอ้าศูนย์คะแนนอ้าศูนย์คะแน
<laughs>
นอ้าศูนย์คะแนนบัตตี้โนบิตะ
เอา ฉันว่าเอาเอาเวลานี้ไปกินโจ๊กโซคูแสนอร่อยดีกว่า
โอเค โจ๊กโซคูอยู่นั่นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ Goat Simulator Goat
โจ๊กโซคู
Flappy Goat สวัสดีครับ
แฟฟฟี่โซคู
ทุย